คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อรีวิวและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบ เด็กน้อยที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำอายะอาเซโย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะทุกคนค่ะวันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับวิธีกินเลี้ยงกินใจกันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็มาเลยนะคะ แบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กมัมนะคะมาแล้วนะคะ อีกหนึ่งวันก็จะสิ้นเดือนแล้วแม่ เอ้ยนะคะอ่ะมาทุนห้าร้อยบาทในวันนี้นะคะ อาจจะเป็นเงินหนึ่งล้านบาทในวันหน้า เออเพราะฉะนั้นวันนี้จะเบ็ดสามบาทนะคะคุณผู้ชม สวัสดีด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า ไปเลยค่ะ เออ ยังไง ใส่ไปเลยจุกๆ ไปเลยจ้า สวัสดีด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ไปเลยค่ะ รอหรือร่วงจ้า เออ ไปเลย อ้าโถ เออ จังไดสาม สามบาทหรอบ่โอ้เนาะเอาไหนเอาไหนแม่ เอ้ย ไปเลยจ้า จังไดล่ะแม่ เออ ไปค่ะ ปัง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  ไปจ้า มาอีกเลยค่ะ เออ เออ ไปเลยค่ะ โอ้โห ไปเลย ตึงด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 ึงตึง จะรอดไหมจ้า ไปดูเลยจ้า เออ สามบาท ไปเลยครับ เออ ต่อไปเลย ยังไงจ๊ะ อุ๊ย เออ ยังไงแม่ ต่อไปอีกจ้า เมกะมาเรียวอ่ะ เมกะเมกจุย เออ สามร้อยสามสิบสี่บาทจ้า ปังไม่ไหวไปเลย โอ้โห เจ็ดร้อยละ ไปเลยค่ะ วายต่อค่ะ ห้าบาท สามสิบครั้ง เบ็ดห้าบาท สามสิบครั้งหน่อยนะจ๊ะ ไปเลยจ้า อืม ไปเลย ยังไงสิ โอ้โห ไปเลยครับ เออ ไปอีก ไปค่ะ ไปเลยจ้ะ ยังไงคะแม่ เออ ไปเลย ยังไงคะสาว เออ ไปจ้า อีกสิบเอ็ดครั้งค่ะ มา เออ ต่อมา อืม ไปค่ะ ไปเลย ไปเลยจ้า ยังไงเอ่ย อืม ยังไงคะ โอ้โห ไปค่ะ ห้าบาทสุดท้ายยังไงจ๊ะ สิบครั้งไปเลยเริ่ม เออ ไปค่ะ เอาไง ไปดีแม่ เออ หกร้อยอ่ะ เอาสิบครั้ง ไปเลย อืม ยังไงอ่ะ ไปเลยจ้า เออ โอ้โหคุณผู้ชมสองร้อยแปดสิบเจ็ดบาท อืม ไปเลยจ้า หลอด หมุยแม่ยังไง แตกซุ้มหมดไปต่อจ้า มาเลยจ้า เออ ไปเลย ร้อยหกสิบสองบาท ไปค่ะ ไปเลย เออ สิบมา ปาดโถสามสิบ แตกเหนือฮะ เออ ไปเลยค่ะ เข้าไหม ไปเลย ต่อมาเลยครับ อือหือ ไปเลยจ้า บ่เข่าบ่มาเลย เจไปจ้า นี่เป็นไงห้าสิบบาทค่ะ คิวต่ออีกค่ะ โอ้โหหกสิบสามบาทเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะแม่นะ โอ้โห ไปเลย อุ๊ย ตกไหม ภาวนาให้ตกสี่ตัว อืม เหลืออีก เหลือลึกเลย โอ้โห เรียบร้อยมาแล้ว โอ้โห ห้าตัว ห้าตัวมาเลยจ้า ห้าตัวมาเลยจ้า เฮ้ย มาเลย ไปเลยจ้ะ เออ มาอีก ไปเลยจ้า เออ ไปค่ะ โอ้โห แม่ สปินแตกสองเลยจ้ะ สปินแตกสองจ้ะ สปินแตกสองไปเลยจ้า ยังไงคะ ไปเลย อือหือ ไปค่ะ โอ้โหแม่ แนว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  รอดไหมเอา เอ้ยนะ ไปจ้า เออ ไปอีก ไปเลยค่ะ นี่ยังไง โอ้โห แกเอ้ย ห้าพันแล้วค่ะแตกแล้วค่ะ ไปอีกเลยแม่ เออ อุ้ยสิบมาอีกหกครั้ง ยังไงจ๊ะ เออ โอ้โห สามสิบห้าปังมาก ไปเลยค่ะ ไปค่ะ ไปเลย ปาร์ตเมกะมา เมกะมา รอดไม่รอด เออ ไปเลยครับ แปดพันสิบหกบาทปัง ปังเหรอวะ โคตรปังเลยจ้า เออ สี่ร้อยสี่สิบสี่บาทอะไร ปาร์ตหมื่นสี่แล้วแม่ปังมาก แตกไหมสองหมื่น เออ ไปจ้า เริ่ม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  เอ้ย ไปอีกเลยหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ สี่สิบเจ็ดบาทเบอร์ เออปัง ปังจ้า ปังเลย ไปเลย ไอ้หยาแม่ เอาไง ตกไหม ตกไหม รอดเคมา ไปเลยจ้า เออ ไปเลย เออ ตกไหม มา อือหือ ไม่เข้า มาเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยแม่ โอ้ย บอกมาหรอก หมื่นห้าแบบปังอะ ไปเลยค่ะ เออ เออ ต่อไปอีก โอ้โห เออ ไปค่ะ โอ้โห ยังไงคะ เออ ไปเลยจ้า ไปเลย อุ๊ย เออ แตกไง หมื่นสี่ อุ๊ย ยังไงล่ะแม่ อืม มาจ้า อาลูกุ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  สามสิบไป ไปเลย ไปเลยจ้ะ ไปค่ะ เอ้ย โอ้ย ไปค่ะ ปื๊ดโถ ปลายตกสวยสิบมา มาเลย ยังไง โอ้โห ไปค่ะ ป้าโถแม่ หมื่นสี่แล้ว หมื่นห้า หมื่นสี่ หมื่นห้า เว้ย ยังไง มาไหม โอ้ย มาเลยจ้า ตกหน่อยเร็ว ตกหน่อยไป โอ้โหเรียบร้อยค่ะ ไปเลยค่ะสี่ตัวจุกจุก จุกจุกนอนนอ จุกจุกนอกนอกไปเลยจ้า โอ้โห เลิศเจ็ดครั้งคูณสามปะ โอ้โห ยังไงสิ ไปเลยจ้า โอ้ตาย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  ตาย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  เอ้ยไปอีกวายแตกนี่ อีกหนึ่งครั้งสุดท้ายว่าได้ยังได้มายี่สิบสองบาท อืม ยังไง โอ้โห สปินบวกหนึ่งเดชะบุญจ้า ไปเลยจ้า เออยังไง ไปค่ะ เออไปค่ะ ปังค่ะสามสิบเอ็ดบาทนะคะคุณผู้ชม อืม ไปจ้า จะรอดหรือจะร่วงจ้าบอกไว้เลย เอ้ยเอาไงดีแก ไปค่ะ เออ มา ไปต่อ สามสิบเข้าไม่เข้าโอ้โหไม่มาอีกแล้วจ้า โอ้ ไปเลยจ้าเอาไงเอ่ยเออ อุ๊ยหืมเกือบเต็มกระดาน เกือบเต็มกระดานมาเออ ไปดีไปดี โอ้โหเธอครับ ยังไงจ้าหนู ได้มาเท่านี้ก็ดีแล้วจ้า ป้าปั๊บมาอีกแล้ว แต้วเหนีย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 ว เลิศเลิศเลิศไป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  สุดท้ายมาไหม อย่าว่าบอมาเถอะเออ อุ๊ยแม่เอาดี เออ โอ้ตายอุ๊ยโอ้โหสามสิบแตกครับ มาเลยครับ มาเลยครับ อืม ยังนะ เก้าครั้งคูณสองไปเลย ไปเลยจ้ะ ยังไงจ๊ะ โอ้โหแม่แม่เจ้าเอ้ย ยังไงจ๊ะ เออเอาดิ หกครั้งสามสิบหกบาทอยู่เลยจ้า สามสิบหกบาทอยู่เลยจ้าตอนนี้จ้า ยังไงจ้าเออ ไปเลย เออยังอะ โอ้โหสู ตายละ ก้อนโตมา เออ ไปเลยจ้ะ อือหือ ยังไงแม่ ไปค่ะ ไปเลยจ้ะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทไป ไอชา ปักปักนะ เรอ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  สองครั้งสุดท้ายมา อือหือ หนึ่งครั้งสุดท้ายค่ะสองหมื่นแตกจ้า เออใส่ไปเลย ยังไงสิ โอ้ยเก้าร้อยห้าสิบสี่บาท มาเลย อุ้ย ไปจ้า แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทปังไม่ไหวจ้ะแม่นะคะอ่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีจ้า